สวัสดีครับ เอา อเมริกาโน่เย็น ไม่
ใส่น้ำตาล
ไม่ใส่น้ำตาลเลยจ้า ถึงแล้วนะครับ ปิ้นปิ้นบรรยากาศดีที่เขื่อนบางวาดจะให้ดู พี่เขาถ่ายวิดีโอเลยนะ <laughs> ฝนตกนะเมื่อวานหนักมากเลยโอ้โห
ฝนตกน้ำป่ามาไปดูสภาพกับที่พี่มาวันก่อนคนละเรื่องกันเลย
แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าธรรมดาที่นี่ก็เดือนนี้อยู่แล้วเนาะทุกปีอ่ะ
ใช่ แต่ปีนี้หนักกว่าปีที่แล้วอีก
อืมตกใจเลยเมื่อวานก็ไม่ได้ขายของเลยเหมือนกัน
ตอนแรกสว่างอยู่ดีๆพังหมดเลย
นี่ชงแบบธรรมชาติเลยนะเพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนี่คือ
ไม่มีค่ะ
ธรรมชาติจริงๆเขื่อนบางวาดนี่กาแฟกับ พี่ก็ทำสดๆเลย
ถ้าทำตั้งเอาไว้มันจะไม่ค่อยหอม
อืมแต่ว่าเวลาน้ำร้อนก็ใช้ต้มแก๊สเอาเนาะ
ใช่ค่ะ
จะไม่เหมือนที่อื่นนะครับพร้อมเพย์ก็จ่ายได้นะครับที่นี่นะครับ นี่ดูราคาไม่แพงเลย ธรรมชาติวันก่อนเพื่อนก็มาบอกว่าผมลง เฟซบุ๊ก ไปก็มากินส้มตำเนี่ย <laughs> นี่ครับราคาอาหารไม่แพง เสียงน้ำตกนี่ทรมานใจจริงๆนะมันมันไม่มี <laughs> เมื่อเมื่อวันก่อนลาบเป็ดอร่อยมากเลย
อ๋อขอบคุณค่ะ ลูกค้าชอบหลายคนเลยล่ะ
อืมคือเราเคยสั่งที่อื่นแล้วมันมีมัน มันมีสาบอ่ะมันมันมีกลิ่นสาบนะมันเป็ดนะพอมันสาบปุ๊บมัน
มันก็ไม่น่ากินเนาะ
เออ
ปกติก็เป็นคนชอบกินเป็ดเหมือนกัน
ต้องต้องระวังผมมากินเป็ดไงเพราะว่าถ้าเรากินลาบเป็ดแล้วเรา
ใช่ อยากกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่มันไม่สาบอะแต่ภูเก็ตหายากมาก
ส่วนส่วนใหญ่สังเกตไหมมันจะมีกลิ่นสาบนะ
ใช่แล้วก็เสียอารมณ์มาก
อืม
ไม่เหมือนเคยไป
มัน คือมันมีวิธีอะไรแต่ว่าก็ต้องจัดการให้มันเรียบร้อย
เคยไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่กรุงเทพแล้วติดใจมาก แถวอนุสาวรีย์
โอ้โหกรุงเทพมาหลายร้านเลย แล้วแต่โซนไงเยาวราชก็ที่หนึ่ง ที่ไปกับแฟนชอบไปแถวตลาดพลูอะ
อ๋อ
ตลาดพลูนี่กุ้ยช่ายไงโอ้โหตายแล้ว
อร่อยนะเห็นพี่เขาซื้อมาฝากเวลาไปกรุงเทพแต่เราไม่ค่อยได้ไปเอง พี่เขยจะสรรหามาให้ ตั้งแต่โควิดก็ไม่ได้ไปเลย
นี่ก็ได้มาแล้วนะครับกาแฟสดนะครับ สี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับทำกันสดๆเลยนะครับที่นี่นะครับ น้ำตกปิ้นปิ้นเขื่อนบางวาด ให้ดู location นะ สวยมากครับ คือวันเมื่อวานเนี่ยมีฝนตกหนักนะครับจะทำให้น้ำมันขุ่นนี่เขาทำฝายกั้นน้ำไว้นะ location มันดีอ่ะ มันใกล้บ้านด้วยโชคดีจัง เดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆนะครับ นี่ก็เปิดนะครับพี่ก็บอกว่าตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งแปดโมงนะครับ แล้วก็ไปถึง หนึ่งทุ่มนะครับเดี๋ยวให้ดูเนี่ย ที่นั่งนั่งห่างกันมากเลยที่เนี่ยเนี่ยน่ารักตรงนี้แหละความจริงน้ำใสนะตรงเนี้ยแต่ว่า อาจจะโดน ฝนเมื่อคืนนะครับ น้ำมีตลอดเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ถ่ายที่นั่งห่างกันนะอันนี้น่ารักตรงนี้แหละที่นั่งคือห่างกันมากเลย แล้วก็ผมเคยมานั่งตอนแดดออกนะ ปรากฏว่าไม่ร้อนเลยนะครับนี่ครับดูที่นั่งนะครับ แล้วก็ราคาอาหารก็ปกติมาก ให้ดูนะอันนี้ที่นั่งที่นั่งเลย นั่งใครนั่งมันเลยคือแยกโซนแล้วครับ แล้วก็จะมีบันไดใครจะไปนั่งโซนนู้นก็ได้อันนี้เป็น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 ห้องครัวนะ ไม่ได้มาถ่ายตอนที่ว่าฝนหยุดนะมันจะ สวย เก็บเดินขึ้นไปนะครับ นี่ให้ดูน้ำตกนะนี่ทำเป็น step ขึ้นไปนะสวยมากเลย สุดยอด เดี๋ยวเดินขึ้นไปนั่นเป็นยังไง นี่ก็ทำใหม่หมดเลยนะ ลงทุนครับ อุ้ยข้างบนนี่ก็เป็นน้ำตกนี่นะ เฮ้ยนั่งกินตรงนี้ก็ได้ นี่น้ำไหลมาจากข้างบนอย่างนี้เลย โอ้โหโคตรจะธรรมชาติ ดีว่ะ ที่มันขึ้นมาครั้งแรกนะข้างบน คือน้ำตกที่นี่มันมีหลายชั้นไง แล้วก็ไหลเป็นทางไปฝั่งนู้นด้วยเดี๋ยวลงไปถ่ายข้างล่างให้ดู สวยมากเลย เพิ่งเคยเห็น ในหัวสวัสดีครับ นี่ถ่ายรีวิวให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ ทำบันไดทำทางลงสวยมาก <laughs> เดี๋ยวเดินไปฝั่งนู้น นี่ก็กำลังทำไปเรื่อยๆครับ อีกเดือนหนึ่งสวยปิ๊งเลยคันนี้ น้ำตกเนี่ยเท่เนี่ยมีหลายชั้นอ่ะ นี่ครับ นี่กำลังทำอยู่ อันนี้เป็นทางเดินขึ้นไปด้วยนะเนี่ย นี่เขากำลังทำใหม่ให้แม่เท่เว้ยสวยสวย ธรรมชาติมากเลยนะครับ ลาบเป็ดก็อร่อย โอเค แล้วก็ลากันไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะให้น้ำตกนะครับ อันปิ้นปิ้นนะ สวยงาม สวัสดีครับ